สวัสดีครับทุกๆท่านครับ วันนี้นะครับเรามาพูดคุยกันเรื่องของการตรวจสอบนะครับพระเครื่องด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะครับ เทคนิคที่ใช้นะครับ Luminescence Dating นะครับจากเครื่องมือ TL OSL นะครับใช้ควบคู่กับ ไอ ซี พี เอ็ม เอส นะครับ ทั้งสองเครื่องนี้นะครับสามารถที่จะตอบโจทย์ที่เราค้างคาใจกันมาอยู่นานแสนนานนะครับเรื่องของพระเครื่องที่เก่าถึงยุคนะครับตั้งแต่ พระรอด นะครับมาจนถึงพระสมเด็จนะครับอายุหลักพันปีพันกว่าปีจนมาถึงหลักร้อยร้อยกว่าปีนะครับ เรามามองกันว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับถ้าเราดูพิมพ์ดูการตัดขอบนะครับดู อย่างอื่นเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ดูความเก่า ไปไม่ถึงดวงดาวแน่นอนนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับว่าวิทยาศาสตร์ตรวจสอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือหลายๆคำพูดนะครับที่ ยูทูบเบอร์นะครับหรือดารานักแสดงต่างๆที่เราเห็นออกมาสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พระเครื่องไม่สามารถตรวจวิทยาศาสตร์ได้นะครับเรื่องนี้ไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นท่านใช้ ความเขาเรียกอะไรอ่ะใช้ความรู้สึกนะครับแค่พระเครื่องต้องแท้แล้วขายได้อย่างเดียวไม่ได้นะครับเราจะใช้หลักเกณฑ์ตรงนั้นไม่ได้นะครับไปผูกมัดอยู่กับกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับ ธรณีวิทยานะครับวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ ต้องสอดคล้องกันทั้งทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้แค่สายตาดูแล้วบอกแท้เก๊นะครับถึงยุคอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันเป็น relative นะครับก็คือเป็นการเทียบเคียงนะครับแค่นั้นเองนะครับการเทียบเคียงถามว่าดีไหมก็ดีครับแต่มันไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการที่จะยืนยันพระเครื่องนะครับ ที่มีอายุนะครับเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยนะครับสายตาทุกคนใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ นะครับมันใช้ได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับจะใช้ทั้งหมดเลยไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์นะครับเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องนำมาใช้ควบคู่กับ สายตานะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะศึกษาพระเครื่องที่มันมีอายุหลักร้อยร้อยปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ ต้องบอกณตรงนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับมันคือต้องใช้วิทยาศาสตร์จริงๆนะครับเข้ามาพิสูจน์ทราบนะครับเมื่อเราพิสูจน์ทราบแล้วนะครับว่ามันเก่าจริงถึงยุคแล้วเนี่ยนะครับมันก็ก็สามารถที่จะ ทำให้เราได้รู้ว่า เมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับเมื่อร้อยห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยลักษณะของพระที่มีการยุบย่นนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยววันนี้นะครับผมเอามาให้ท่านได้ชมกันนะครับอย่างองค์นี้นะครับนี่ฮะขออนุญาตนะ นี่ฮะ อันนี้นะครับ ต้องบอกทุกท่านเลยว่า เดี๋ยวผมขยายมาให้ดูชัดๆนะครับว่า พระที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ฮะตรวจสอบเรียบร้อย นะครับยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับพิมพ์ทรงนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่านี่คือพิมพ์ใหญ่แน่นอนแน่นอนนะครับไม่ใช่พิมพ์เจดีหรือฐานแซมนะครับเพราะฉะนั้นพิมพ์ทรงเนี่ยนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับความเก่าต้องได้การยุบย่นหดเหี่ยวแห้งนะครับจะต้องได้ด้วยนะครับไปให้สายตาคนคนเดียวมองหรือ สามสี่ คนมองนะครับก็ไม่ได้ครับต่อให้เป็นสิบท่านก็ไม่ได้นะครับในหลักทาง ด้านวิชาการจริงๆนะครับเราต้อง พิสูจน์ทราบนะครับถึง พลังงานที่กักเก็บอยู่ข้างในเนี่ยภายในองค์พระองค์นี้นะครับมันไม่โดนแสงมานานแล้วเท่าไหร่นะครับการที่ไม่โดนแสงมานานแล้วเท่าไหร่เป็นการบ่งบอกว่ามัน เก่านะครับมันเก่าถึงยุคถึงสมัยจริงๆนะครับเพราะว่าอิเล็กตรอนที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับมันโดนกักเก็บอยู่ในสิ่งนี้นะครับมันบอกได้ว่ามีการสะสมอิเล็กตรอนเนี่ยมานานแล้วเท่าไหร่ไม่ถูกแสงมานานแล้วเท่าไหร่นะครับนี่คือหลักการสำคัญเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างต้องบอกเลยครับวงการพระเครื่องบ้านเรานะครับใช้แค่สายตาอย่างเดียวไม่ได้ใช้แค่การดูพิมพ์ทรงอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับการใช้เทคโนโลยีนะครับต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นผู้ที่ชำนาญการใช้เครื่องมือด้วยนะครับไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์คนใดนะครับคนหนึ่งก็ใช้ได้ไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นเฉพาะทางเท่านั้นนะครับทุกอย่างนะครับอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของหลักวิชาการทั้งสิ้นเลย